ทำไมไม่เอากระโปรงด้วยคุณแม่คะ
FC ครับ
อาจจะเสื้อบอก
ไว้ตามน้อง
นี่สวยนะ สีแดงนะ ไปเต้นหมอลำซิ่ง
สมัยก่อนใส่แต่อะไรนะ เสื้อ
เสื้อคอกระเซ้าบอก
เสื้อยางอะ เสื้อกรีดยาง เสื้อ
เสื้อกรีดยาง
โอ้ย มันเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวก็ได้เข้าเหมือนเดิมน้องไอ้
หน้าเกี่ยว
มีเซลล์ป้าถอน มีเซลล์ป้าถอน
นี่แล้ว
โอ้โห มาจากไหนกันเนี่ย
แล้วไปขาเจ้าไปเอา อ๋อ ใส่ไซส์ L
มาจากไหนกันเนาะ
ไม่มีกล้อง
แกล้งผมใช่ไหมเนี่ย แกล้งผมใช่ไหม
เดี๋ยวจะเดินไป
แกล้งผมใช่ไหมครับ
ซื้อเสื้อที่นี่มีส่วนลด
10,000 จนได้เนาะ
ใจดีมาต่อกันเลยครับ
มานาทีสุดท้ายเนาะ
คุณแม่น่ะ เสื้อคอปกตัวนั้นน่ะสวยนั่นน่ะแขวนอยู่น่ะ
10,000 แล้วครับ ตอนนี้ 10,000 แล้ว แอดโดนแกล้งอีกแล้ว
ของเจ๊น้อยนะ มาลุ้นร้านเจ๊น้อยกัน
อุตส่าห์ตั้งเวลาไว้แป๊บๆ นะ
ร้านพี่น้อยนะครับ
เหลืออีก 7 นาที
แม่ก็น้อยครับ
แม่ก็น้อย ชื่อเดียวกันเนี่ยฮะ
ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกัน
ครับผม ตอนเย็นรำแน่นอนครับ ตอนเย็นรำแน่นอน
ใครมาอย่าลืมซื้อเสื้อนะ เดี๋ยว
น้องกัปตัน 10,000 รำเหรอ
ครับผม เดี๋ยวรำเป็นเพื่อนผมหน่อยนะ ใช่ไหม
ทำให้เลยเดี๋ยวตอนเย็น
คุณแม่
116 ท่านนะครับ
10,000 แล้ว
ตัวเท่าไหร่พี่น้อย
เย็นนี้รำครับ เย็นนี้รำแน่นอน
199 เหรอ
ขอบคุณนะครับ บรรยากาศแม่ไอซ์สวย ใช่ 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 สวยมากครับ สวยทั้งแม่
ขอบคุณมากๆ นะครับ
นางนพมาศ
นางนพมาศเก่า
<laughs>
คุณแม่เขิน คุณแม่เขินนะ
มากๆ จริงๆ ตอนแรกก็ไม่นึกนะครับว่าจะถึง 10,000 เนาะ
น้องไอมาพาแม่มาซื้อเสื้อนะคะ คนละตัวนะคะ
ก็เลยกล้ารับปากนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะถึง 10,000 เพราะว่าเพิ่งขึ้นด้วย
ไม่น่าเชื่อนะ
ก็ถึง 10,000 จริงๆ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ช่วยกันดันเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ
พี่มาทำอะไรเนี่ย
ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวเย็นนี้ครับผม เย็นนี้เจอกันแน่นอน
ป้าน้อยก็มียูทูบอีกแล้ว
ถ้าใครมานี่ไม่ทำยูทูบเชย
ป้าถอนว่าอะไรนะใครไม่ทำยูทูบ
เชย เออ ใครไม่ทำยูทูบเชย
คนละหนึ่งไลค์นะครับ กดไลค์แบบนี้
มานี่ต้องมีค่า ค่าสิบนาที